สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ เพจโยปากทะเล เอฟ ซี นะครับ เพจนี้นะครับมีแต่ความรู้ครับผม วันนี้เราเอาเหรียญหลวงพ่อแดง มาให้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นครับผม รุ่นนี้บอกเลยว่า น่าเก็บน่าสะสมครับ เพราะได้รับความนิยมอันดับต้นๆของท่าน รุ่นนี้นะครับเรียกว่าออกวัดพลับพลาชัยครับผม วัดพลับพลาชัยนะครับ อยู่กลางใจเมืองเพชรบุรี ห่างจากวัดเขาบันไดอิฐแค่กิโลกว่า รุ่นนี้ครับออกปี สองห้าหนึ่งสี่ มีสองพิมพ์ครับ คือพิมพ์เสมาคือเหรียญนี้ครับ กับพิมพ์รูปไข่ พิมพ์เสมานะครับ มีทองคำ มีเงิน แล้วก็มีฝาบาท ถ้าเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ มีแค่ทองแดงรมดำ เนื้อเดียว จำไว้นะครับผม นี่ รุ่นนี้ครับ เกเยอะมาก เกดีมาก แล้วก็เกมานานมาก วันนี้เราเอามาให้ชมกันครับ ว่าวิธีการดูดูยังไง อ่ะ เราไปดูกันครับผม จุดแรกนะครับ รุ่นนี้ครับ พื้นเหรียญครับ ตึงมาก แล้วก็คมมาก เส้นขนแมวครับ เยอะมาก อ่า ทั้งด้านหน้า และด้านหลัง นี่ครับ เส้นขนแมวครับ เห็นไหมครับ ดูความคมครับ ดูความคมของพื้นเหรียญ ดูความคมครับ นี่ แล้วก็รูเจาะนะครับ รุ่นนี้ครับ รูเจาะ มีเนื้อปิ้นน้อยมาก เพราะเป็นเหรียญค่อนข้างจะบาง อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็สั่นขอบเหรียญครับ ตั้งฉาก เห็นไหมครับ สั่นขอบเหรียญ ตั้งฉาก นี่ ทั้งด้านหน้า และด้านหลัง เห็นไหมครับ เห็นสั่นขอบเหรียญไหมครับ นี่ อ่า ตั้งฉาก เห็นไหมครับ สูงชัดมาก นี่ ทั้งสองฝั่งครับ ทั้งสองฝั่ง เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวหนังสือครับ คม นะครับ แกะได้สวยงามมาก ยันครับ ยันคม ชัด ลึก นี่ครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นี่ นี่ ทีนี้เรามาดูจุดตายใจตังครับผม จุดตายใจตังของรุ่นนี้ครับผม นี่ครับ ในรูหูครับ ในรูหูครับ ฝั่งของหลวงพ่อแดงครับ นี่นะครับ ชัดเจนมาก ในรูหูนะครับ จะมีเส้นขนแมวครับ วิ่งทะลุเข้ามาครับ นี่ครับ วิ่งทะลุเข้ามาครับ ลายเส้นครับ ของแท้นะครับ จะต้องมีทุกเหรียญนะครับ จำไว้ มีทุกเหรียญ มีทุกเนื้อ อ่า เพราะว่าเส้นแบบนี้ครับ อยู่ในส่วนที่ลึก ถึงแม้ว่าพระผ่านการใช้มาบ้าง ยังไงก็ต้องเห็นครับ เพราะอยู่ในส่วนที่ลึก นี่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับ นี่ เส้นในปาก เห็นไหมครับ มีเส้นในปากหนึ่งเส้น วิ่งยาวๆครับผม นี่ อันนี้ก็อยู่ในส่วนที่ลึก เพราะฉะนั้นถึงพระจะสึกก็ต้องเห็น นี่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ รอยตัด รุ่นนี้ครับรอยตัดครับ ตัดหยาบแล้วหักเห็นไหมครับ รอยตัดเป็นพระตัดเก่าครับผมตัดหยาบแล้วก็หัก เห็นไหมครับนี่รอยตัดหยาบๆแล้วหัก นะครับ นี่ เห็นไหมครับรอยตัดหยาบๆแล้วหักอันนี้คือเป็นรอยตัดพระเก่านี่ เห็นไหมครับรอยตัดจะต้องไม่เป็นรางน้ำนะครับ นี่ นี่ครับแล้วก็ด้านหน้าครับอีกหนึ่งจุด จะมีเส้นครับนี่จะมีเส้นวิ่งทางฝ่ามือครับ สี่ห้าเส้น วิ่งไปทางฝ่างนะครับผมเห็นไหมครับ อ่าคมๆครับชัดๆโอเคนะครับผมจำไม่ได้แค่นี้ครับผมรับรองว่าไปเดินสนามได้เลยครับ ศึกษาก่อนสะสมนะครับใครที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยววันหลังเรามีอะไรมาให้ดูกันอีกอย่าลืมกดติดตามเพจผมด้วยนะครับเพจโยปะทะเล เอฟ ซี นะครับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม